เครือข่ายเภสัชเนี่ยจริงๆแล้วภาพใหญ่เลยนะที่เราให้น้ำหนักมากเลยคือเรื่องของเครือข่ายเภสัชร้านยา เพราะว่าเราเป็นบุคลากรวิชาชีพสุขภาพสสเนี่ยเน้นให้เราให้บริการเลิกบุหรี่เราจึงพยายามที่จะไปพัฒนาอบรมทำให้ร้านยาเนี่ยสามารถให้บริการเลิกบุหรี่ได้จริงๆเราคือเครือข่ายวิชาชีพเภสัชกรรม เพื่อควบคุมยาสูบแต่พอเราเน้นร้านยามันจะกลายเป็นเครือข่ายเภสัชอาสาเพื่อเลิกบุหรี่ นอกจากเรื่องของร้านยาที่เราให้น้ำหนักมากเลยในโครงการของเราเนี่ยเราก็ทำเรื่องนึงคือเรื่องของนักศึกษา เราพยายามที่จะทำให้นักศึกษาในมหาลัยเนี่ยมีทัศนคติทั้งในเรื่องการเรียนการสอนเรื่องของงานควบคุมยาสูบเน้นให้เขาสามารถออกไปจบไปปุ๊บให้บริการเลิกบุหรี่ได้เลยอันนั้นเป็นสองเรื่องใหญ่ๆที่งบประมาณของเราลงไปนอกนั้นก็จะมีเรื่องของเภสัชโรงพยาบาลซึ่งทำงานเป็นสหวิชาชีพ หรือว่าฝ่ายมหาวิทยาลัยซึ่งเราเน้นทำให้เรื่องให้ทำในเรื่องของการศึกษาเนาะมีงานวิจัยมีการศึกษา เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วที่สสเริ่มต้น สนับสนุนเครือข่ายวิชาชีพเนี่ยได้ตั้งเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพซึ่งเราก็มีนอกจากเภสัชแล้วก็จะมีแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดแล้วก็ทางด้านแพทย์แผนไทยแผนจีนรวมๆแล้วเกือบยี่สิบเครือข่าย อัน <coughs> นั้นเป็นทางการแต่ที่เราทำงานโดยอาศัยความประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่มูลนิธิทำมานานคือมูลนิธิรณรงค์ไม่สูบบุหรี่เนี่ยทำเรื่องบุหรี่มานานผมอยากใช้คำว่ามีทุนทางสังคมเยอะ ดังนั้นหลายจังหวัดที่เราลงไปทำงานเนี่ยเราก็อาศัยข้อมูลของมูลนิธิหรือทำงาน ร่วมกับมูลนิธิเลยดังนั้นก็ถือว่าเป็นเครือข่ายทำงานใกล้ชิดอีกเครือข่ายหนึ่งก็เป็นเครือข่ายสถานประกอบการนะฮะซึ่งเขาเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมไปทำเรื่องของสุขภาพเราก็ไปเสริมเรื่องของเอ่อการให้เลิกบุหรี่นะครับอันนั้นเป็นเครือข่ายที่เราทำงานด้วยกันร้านยาเองโดยโดดๆเนี่ย ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยก็สูบบุหรี่ไม่เยอะเท่าไหร่เราก็พยายามดึงคนสูบบุหรี่จากที่มารับบริการแล้วก็เชิญชวนเขาเลิกบุหรี่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเรามีโครงการภายใต้สปสช.ซึ่งให้บริการฟรีมียาฟรี ทีนี้ทำอย่างนี้เองที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่ามีคนเข้ามารับบริการไม่มากเราเลยเริ่มเปิดการทำงานกับเครือข่าย เช่นในกรุงเทพเนี่ยเราจะทำงานกับอสสอสสเนี่ยเป็นอาสาสมัครชุมชนนะครับเขารู้จักคนในชุมชนดีทำอย่างไรที่จะให้เขาพาคนในชุมชนที่สูบบุหรี่เนี่ยมาหาเรานะครับ ในระดับของต่างจังหวัดเนี่ย โดยเฉพาะในระดับอำเภอ เราจะทำงานกับ โรงพยาบาลชุมชนรพสตอสมโดยเฉพาะอสมเนี่ยเป็น เครือข่ายสำคัญเลยเพราะเช่นเดียวกันคืออยู่กับชุมชนรู้จักคนในชุมชนดีพาคนในชุมชนมาเลิกบุหรี่ และขณะเดียวกันเขาก็สามารถจะเป็นพี่เลี้ยงเป็นบัดดี้ที่จะให้กำลังใจให้คำแนะนำทำให้สามารถทำให้คนเลิกบุหรี่ได้มากขึ้นนี่คือการสร้างเครือข่าย ชัดเจนเลยในกรุงเทพมหานครซึ่งเราเพิ่งปิดโครงการไปเนี่ยในปีในโครงการปี กันยาห้าหกจนถึงกันยาห้าเจ็ดเนี่ยงบประมาณของสปสชประมาณปีหนึ่งเนี่ยเรามีคนที่มาเข้าโครงการก่อนเนาะมีคนที่มาเข้าโครงการร่วมเกือบสามร้อยเก้าสิบคน แต่เข้าสู่การบำบัดเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเกือบสองร้อยกว่าคนนะครับสำเร็จเนี่ยครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งนะร้อยคนที่คำว่าสำเร็จอันนี้ใช้คำว่าหยุดสูบดีกว่าเนาะบางคนหยุดสูบสองเดือนสามเดือนบางคนก็สามารถหยุดสูบได้ตลอดนะครับก็เกือบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ร้านยาเนี่ยได้ทำ โครงการร้านยา ที่ให้บริการเลิกบุหรี่โดยไม่มีค่าบริการและมียา ให้ยาช่วยเลิกบุหรี่ โดยเฉพาะในคนที่ติดบุหรี่หนักจำเป็นต้องใช้ยาเนี่ย เรียนไปจนถึงเครือข่ายต่างๆด้วยทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลว่าถ้าในสถานบริการของท่านเนี่ยมีคนสูบบุหรี่และสูบจัด จำเป็นต้องใช้ยาถ้าท่านไม่มียาในโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะประสานเป็นเครือข่าย กับร้านยาซึ่งตรงนี้เรามีงบประมาณสนับสนุนมาจากสปสช สำหรับผู้ที่สูบบุหรี่เองหรือว่าผู้ที่มีญาติมีเพื่อนมีมีคนรู้จักเนี่ยสูบบุหรี่สนใจอยากเลิกนะครับโทรศัพท์มาได้ติดต่อที่ call center คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สี่ หก หนึ่ง สอง นะครับตอนนี้ก็จะสามารถทำได้ว่ามีจังหวัดไหนบ้างมีร้านยาอยู่ตรงตำแหน่งเขตใดเราสามารถที่จะให้ข้อมูลได้ครับ